สำหรับอาชีพนักมวยไทยนั้น ถ้าอยู่ประเทศไทย เราก็จะไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่นะครับในสังคมไทย เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีวันหมดอายุ ถ้าเราชกไปแล้วเราไม่สามารถไปเป็นแชมเปี้ยนได้ หรือว่าเราไม่สามารถมีรายการชกตลอดได้เนี่ย เราก็จะไม่มีรายได้นะครับสำหรับการเป็นนักชกมวยไทยอาชีพ ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ แต่ว่ารายได้ของนักชกที่เป็นนักชกมวยไทยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่นนะครับ โดยเฉพาะ boxing kickboxing แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ Mixed Martial Art นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้สึกมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เพราะว่ามวยไทยเป็นพื้นฐานและ basic ของศิลปะการต่อสู้ในท่ายืนแขนงต่างๆนะครับ มวยไทยเราถือว่าเป็น number one นะครับ เป็นอันดับหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ในท่ายืน แต่ว่ารายได้ของนักมวยไทยนั้นถือว่าน้อยมากนะครับ เดือนหนึ่งถ้าได้ชกครั้งหนึ่งก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเฉพาะนักชกระดับ top ๆหรือว่ามีชื่อเสียงถึงจะได้ชกเดือนละครั้งนะครับ ถ้าเป็นนักมวยปลายแถวหรือว่านักมวยที่เพิ่งเริ่มชกเนี่ยรายได้นี่บอกได้เลยว่าไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแน่นอนนะครับ ดังนั้นการเป็นนักมวยไทยเนี่ยเราจะต้องชกไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับน้องๆ เพื่อที่วันหนึ่งคุณเลิกชกไปเนี่ยคุณจะได้มีลู่ทางในการใช้ชีวิตในการทำมาหากินนะครับ เพราะช่วงชีวิตของการเป็นนักมวยอาชีพนั้นมันมีจำกัดนะครับ ดังนั้นการศึกษาเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่จะอยู่คู่กับเราไปตลอดชีวิต ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาผมก็อยากจะบอกเล่าเรื่องราวให้กับน้องๆนักมวยไทยนะครับ ที่กำลังเริ่มต้นชกมวย เพราะว่าอยากจะร่ำรวยเหมือนนักชกรายการศึกวันแชมเปี้ยนชิพ หลายๆคนลืมตาอ้าปากได้เพราะว่าศึกรายการวันแชมเปี้ยนชิพเข้ามาใช่ไหมครับศึกรายการวันลุมพินี แต่ว่ามีนักมวยไม่กี่คนหรอกครับที่จะสามารถพบความสำเร็จบนสังเวียนผืนผ้าใบได้ ดังนั้นการเป็นแชมเปี้ยนหรือว่าเป็นนักชกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถเป็นได้นะครับ มันอยู่ที่จังหวะโอกาสพรสวรรค์และก็พรแสวงด้วยนะครับ บางครั้งนักมวยเก่งมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุน ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ สิ่งเดียวที่เรา จะเชื่อมั่นว่าอนาคตของเรานั้นจะไม่มีวันอับจนนั้นก็คือการศึกษาใช่ไหมครับ ดังนั้นผมอยากให้น้องๆนั้น ชกมวยไปด้วยตั้งใจเรียนไปด้วยนะครับตั้งใจศึกษาเรียนรู้หาความรู้เข้าตัวเองนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยความรู้มันจะตอบแทนคุณได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดได้แบบนั้นผมก็เป็นแค่ นักมวยวัดนักมวยปลายแถวนะครับมาชกเวทีมาตรฐานในกรุงเทพนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเพราะว่า ผมไม่ได้ ชอบการชกมวยต้องบอกอย่างนั้นผมชกมวยเพราะว่าผมต้องการเงินเพื่อที่จะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ และสิ่งที่ผมคิด มันก็ตอบแทนบุญคุณผมนะครับเพราะวันนี้นอกจากผมจะมีความรู้ทางด้านศิลปะ แม่ไม้มวยไทยมาต่อยอดมาเปิดค่ายมวยสอนมวยไทยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มีอยู่ทั้งหมดสี่สาขานะครับ แต่ถ้าผมมีแต่วิชาเพลงหมัดมวยไทย หมัดเท้าเข่าศอกจากมวยไทยเท่านั้นนะผมก็ไม่สามารถพบความสำเร็จได้ในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าผมเรียนนะครับเรียนหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์งานเอกสารอะไรต่างๆผมสามารถทำเองได้หมด ดังนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับผมที่จะประสบความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าผมมีพื้นฐานในการทำงานกับบริษัทใหญ่ในประเทศไทยมา ผมมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์บริหารการจัดการมานะครับ เมื่อถึงเวลาที่ผมมาเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเองเนี่ยผมก็สามารถดำเนินกิจการของผมไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เพราะว่าผมมีการศึกษาเพราะว่าผมเรียนนะครับ ดังนั้นน้องๆ ที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับและเป็นนักมวยไทยก็อยากจะ ฝากไว้ให้คิดนะครับว่าการศึกษานั้นมันสำคัญมากนะครับสำคัญกับชีวิตเราอย่างมากนะครับ อย่าไปฟังไอ้คนที่บอกว่าคนนั้นยังเรียนไม่จบเลยยังรวยยังประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย คือมันมีส่วนน้อยมากนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่มีการศึกษาหรือว่าไม่มีความรู้นะครับ เราไม่สามารถเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ แต่การศึกษานี่แหละมันไม่เคยทรยศใครนะครับเรามีความรู้เนี่ยมันสามารถไปต่อยอดได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปประกอบอาชีพไหนก็ตามถ้าคุณมีพื้นฐานความรู้ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้เร็วกว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ ดังนั้นอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อคนที่ว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนสูง ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ยอย่าไปเชื่อฟังไอ้คนพวกนั้นมันขี้โม้พูดไปแบบนั้นนะครับ มันอาจจะมีคนที่ทำได้นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับในโลกใบนี้ ดังนั้นการศึกษาเนี่ยผมยังยืนยันคำเดิมว่า มันสำคัญกับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เป็นอย่างมากนะครับ นอกจากเราเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว เรายังต้องศึกษาบทเรียนชีวิตในทุกๆวัน ที่เราทำงานนะครับเพราะว่าการศึกษานั้น คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ คลิปนี้ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนั้น เห็นคุณค่าของการศึกษานะครับ อาชีพนักมวยไทยก็ไม่แตกต่างจากหมาล่าเนื้อใช่ไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณล่าเนื้อให้เขาไม่ได้ชีวิตของคุณก็ จะจบลงนะครับ ดังนั้นการศึกษาเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นก้าวเดินต่อไปได้ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีรายการศึกวันลุมพินีแล้วก็ศึกวันแชมเปี้ยนชิพเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตนักมวยไทยหลายๆคนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนักมวยไทยได้ทุกคนใช่ไหมครับ แต่การศึกษาเนี่ยนะครับ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนักมวยไทยได้ทุกคนนะครับถ้าคุณมีการศึกษา คุณต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ไม่ว่าจะใน ตำราหรือว่านอกตำราในรั้วโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าการดำเนินชีวิตคุณต้องใฝ่เรียนรู้นะครับ ถ้าคุณต้องการมีชีวิตรอดอยู่ในโลกใบใหม่ใบนี้นะครับ ในยุคปัจจุบันนั้น เอ ไอ ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าคุณไม่แกร่งจริงคุณไม่มีความสามารถจริงๆเนี่ยคุณจะอยู่ยากมากบนโลกใบนี้ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยเนี่ย การศึกษาเท่านั้นนะครับที่มันจะช่วยพัฒนาชีวิตของเรา ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราแค่ตั้งเป้าว่าขอให้เรา นำความรู้ที่เรามีเนี่ย ไปทำมาหากินและมีชีวิตที่ อยู่ดีมีสุขก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ต้องลำบากนี่ถือว่าคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เพราะคนเราอ่ะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันทุกคนนะครับ บางครั้งการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นแรงกดดันที่ทำให้ชีวิตท้อแท้ก็ได้นะครับ ดังนั้นจงสู้เพื่อตัวคุณเองแล้วก็มองหาโอกาส พัฒนาตัวเองเพื่อให้หลุดพ้นความยากจนด้วยหนทางและเส้นทางที่คุณสามารถเดินไปได้นะครับ อย่าไปท้อกับชีวิตนะครับทุกคน ถ้าคุณมีการศึกษาผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะมองหาเส้นทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นหลุดพ้นจากความยากจนนะครับ ถ้าไม่มีโอกาสวิ่งเข้ามาหาในชีวิตของคุณคุณก็ต้องไขว่คว้าหาโอกาสใช่ไหมครับพร้อมกับความรู้ความสามารถที่คุณมีนะครับ ถ้าคุณขาดความรู้ความสามารถในอาชีพใดๆก็ตามคุณก็สามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ก็มีโปรแกรมเรียนรู้อะไรมากมายนะครับในอินเทอร์เน็ต ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของเรา up level ความสามารถของเราให้เหมาะสมกับตลาดแรงงานในหลายๆบริษัทได้ใช่ไหมครับ ผมก็หวังว่า ทุกคนคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผม บ่นในวันนี้นะครับ อยากจะให้น้องๆหรือว่า ใครก็ได้ฮะที่จะเป็นนักมวยไทยหรือว่าไม่เป็นนักมวยไทยก็ตามนะ การศึกษาเรียนรู้ทุกวันนี้มันสำคัญมากนะเพราะว่านอกจากคุณจะต้องแข่งกับมนุษย์ด้วยกันเองแล้ว คุณยังต้องแข่งกับ เอ ไอ ที่ก้าวเข้ามามีบทบาท กับชีวิตมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในทุกวันนี้ใช่ไหมครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ